ว่าเขาเป็นลูกพี่เราเนาะเขามีชู้เมียผม
อืมเรารู้ได้ไงว่าเป็นชู้
ก็ผมเห็นแต่ตาเลย
เห็นแบบไหนอะกับตา
เห็นแต่ว่าเมียผมวิ่งออกมาจากห้องเก็บของ
อืมเมื่อไหร่
เมื่อหกเดือนที่ผ่านมาพี่
อืม
ก็เขาทรยศผมรู้สึกว่าเจ็บปวดมาก รู้สึกว่าเจ็บปวดมาก
เรื่องอะไรครับ
ทรยศอะไร
เรากับคนที่ยิงเนี่ยเป็นอะไรกัน
ก็เขาทรยศผม
เขาคือใครอ่ะ
เขาคือยิงมาเลยนะ
เขาเป็นญาติหรือเป็นอะไรเป็นญาติหรือเป็นอะไรป่ะ
ไอ้เขาสำลงเนี่ยโดนเขามีชู้ ไอ้คนที่อยู่ข้างหลังนี่คือน้องเมีย
อืม
ครับ
ใครมีชู้อ่ะ
ที่อยู่โคกสำโรงอ่ะชื่อตาแนน่ะ
อืม
ครับ
เขาไปชู้ใคร
เมียผม
อืมเรารู้ได้ไงว่าเป็นชู้
ก็ผมเห็นแต่ตาเลย
เห็นแบบไหนอะกับตา
เห็นแต่ว่าเมียผมวิ่งออกมาจากห้องเก็บของ
อืมเมื่อไหร่
เมื่อหกเดือนที่ผ่านมาพี่
อืมห้องเก็บของอะไรอ่ะที่ไหน
ครับ
บ้านใครห้องเก็บของบ้านใคร
เขาเช่าอีกทีนึงให้ผมไปอยู่เขาว่าให้ผมไปอยู่ด้วยตัวเองว่า ให้ผมคล้ายๆว่าเรานับถือกันนะว่าเขาเป็นลูกพี่เราเนาะ
อืม อืม
เขาว่าเออเห็นใจแล้วว่าให้เรา อย่างว่าแล้วเออเดี๋ยว
เราเราเรา
ให้ผมคุยกับกันชัยดีกว่ากันชัย
เราทำงานกับเขามานานยัง
ครับ
ทำงานกับเขามานานยัง ทำงานกับเขารู้เปล่าเรา
ไม่ได้ทำงานผมเช่าเขาอีกทีนึง
เช่าอะไรเช่าเช่าตึก
เช่าเดือนละสามพันแล้วทีนี้เมียเขาผมก็
อืม
ก็นี่แหละ
อืม
ข้อที่ที่ปัญหาที่เกิดนะ
อืมอืม ครับแล้วเราเราเช่าทำอะไรตึก
ก็ผม ก็เช่าอาหารขายอาหารไงอาหารตามสั่งนี่แหละครับ
อาหารตามสั่งตรงไหนตึกตรงไหน
ที่ลพบุรีโรงพยาบาลหน้าหมีครับ
อืมมันมีเนาะ
ครับ
ที่ของตะแนนตึกของตะแนนเขา
ใช่ครับไม่เขาก็เช่าอีกทีนึง
อืม อืมอืม
ครับ
แล้วก็เช่าต่อต่อมาเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แต่
คืออยากจะบอกว่า ผมว่า บอกตรงๆเลยนะ ผมไม่มีความสุขมาตั้งแต่ที่ทำกับผมอะ
อืม
มันบอกว่าไงนะ
เจ็บหลัง
เจ็บหลังเออ
แล้วเอาไปส่ง ไปส่งหน้าห้อง อี อาร์ ของโรงพยาบาลแล้วลูกข่ายเดินออกมาขึ้นรถ แล้ว มังลบบอกให้เข้าไปล็อกตัวไว้คือว่าหายไปแล้ว
อ๋อแต่เรารู้ไหมว่าเป็นผู้ต้องหาที่แรก
ไม่ไม่รู้พี่ที่แรกเขาผู้ชีพเขาแจ้งไปว่ามีอุบัติเหตุตรงจุดกลับรถฮีโน่พหลโยธินหนึ่ง
ไม่รู้ใช่ไหมเออ ครับ
ก็เลยไปที่เกิดเหตุ ไม่รู้ว่าเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า
เออ
ก็เลยเอามาเอามาส่งโรงพยาบาล มาส่งปุ๊บลูกค้าเดินออกมาก็ พอมันวิทเอ่อมันลบวิทยุมา ให้ล็อกตัวไว้เข้าไปไม่เจอละหนี
ครับ
ก็เลยวนรถมามาเจอหน้าเอกภาพเนี่ยครับ
เขาหนีชนจากแยกสุธีครับ มีเหตุสี่ศูนย์ชนหน้าสุธีผมได้รับแจ้งจากสามศูนย์ก็เลยไล่ตามเขามา แล้วเขามาเสียหลักตัวเนี้ยครับ
ขับมาเร็วไหม
ก็ร้อยเจ็ดสิบอะครับ
หมายถึงว่ารถรถเกิดเหตุขับมาร้อยเจ็ดสิบ
ครับผมเพราะผมไล่ตามมาผมดูไมล์ร้อยเจ็ดสิบเลยครับ
อืม แล้วเขาหลบอะไรเขาถึงมาชนเนี่ย
ก็เขาเสียหลักขึ้นมาเองครับ
อ๋อ
น่าจะเมาอะครับ
ชนที่แยกสุธีมากี่คันนะ
น่าแต่ผมเห็นรถคู่กรณีมีคันหนึ่งแล้วครับที่เขาโดนชนนะครับเฉียวชน
อืม เป็นอุบัติเหตุเฉี่ยวชนและหลบหนี
ครับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ